ก็ มีเวลาแวะมาดู
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ โอ้โหนะคะ วันนี้กลับมาเยี่ยมบ้านชมพูนะคะ ที่นาลุงป้านะคะคิดถึงบ้านชมพูก็เลยกลับมาเยี่ยม พอมาเจอหน้าบ้านแม่ดา โอ้โห ตะลึงเลยนะคะ FC ตะลึงสุดๆเลยเมื่อเห็นหน้าบ้านแม่ดาเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ แม่ดาปลูกอะไรมั่งเนี่ย แม่ดานี่เป็นคนมือเย็นมากๆเลยนะคะ ปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ แม่ดา ปลูกอะไรก็ได้กินทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นหอมก็งามนะคะ ผักชีก็งาม โอ้โห ฝีมือแม่ดา มีต้นมะเขือเทศด้วยกำลังออกดอกด้วยนะคะ FC สุดยอดมาก สุดยอดมาก โอ้โห ต้นหอมพันธุ์อะไรเนี่ยต้นเบลเลอร์เบล่าเนี่ย หอมหัวใหญ่บ้างเนี่ย ใช่ไหมคะแม่ดา นี่มีสะระแหน่ มีผักกาดกระจ้อนด้วยนะคะ ผักกาดดอก นี่รอยตัดไปกินแล้วนะคะ เนี่ย ปลูกปั๊บได้กินปั๊บเลยแม่ดาเนี่ยสุดยอดนะคะ มือเย็นมากๆเลย อันนี้ผักหม อันนี้กินได้ด้วยเหรอคะเนี่ย เอาผักหมกินได้แน่ๆเลยเนี่ยเห็นแม่ดาเด็ดยอดอยู่เนี่ย ต้องเป็นผักหมกินได้นะคะ ไม่งั้นแม่ดาก็คงไม่ปลูกนะคะ โอ้โห ผักกาดขมนะคะ น้องมนเรียกผักกาดขม ค่ะ ผักกาดขมกินแล้วมันจะออกเฝื่อนๆขมๆเนาะ โอ้ยแม่ดาปลูกอะไรก็งาม พี่น้องเอ้ยออนซอนนะคะออนซอน ฝีมือการปลูกของแม่ดานี่สุดยอดนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย มีเบี้ยมะละกอด้วยนะคะ FC มีเบี้ยพริกเบี้ยมะละกอด้วย แม่ดา โบราณเขาว่าไว้นะคะว่าห้ามปลูกมะละกอไว้หน้าบ้านนะคะ น้องมนก็ไม่รู้เหตุผลนะคะ แต่เหตุผลของน้องมนก็คือว่า ปลูกมะละกอไว้หน้าบ้าน คนจะมาขอค่ะ คนจะมาขโมย คนจะมาขอ เขาก็เลยไม่ให้ปลูกหน้าบ้านนะคะ นี่นะมะละกอ สวยงามค่ะ สุดยอดมากแม่ดา ถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าแม่ดาอยากจะวางกระถางให้มันเยอะๆนะคะ แม่ดาต้องทำชั้นวางนะคะ ทำเป็นชั้นวางไม้ก็ได้ เอาไม้มาต่อเป็นชั้นๆเป็นชั้น แล้วก็เอากระถางวางขึ้นเป็นชั้นๆนะคะ ขึ้นเป็นชั้นๆวางขึ้นมาจนถึงขอบหน้าต่างเลยนะคะ แม่ดาก็จะได้ชั้นผักที่แบบโอ้โหสวยงามนะคะ สวยงามสะอาดตาน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกผักให้เป็นชั้นๆเป็นชั้นใส่ นะคะ หน้าบ้านแม่ดาก็จะมีชั้นผัก กินทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกชั้นละอย่างชั้นละอย่างนะคะ แถวละอย่างเลยนะคะ สุดยอดมากนะคะ หน้าบ้านแม่ดา หน้าบ้านกินได้นะคะ ก็ส่วนหน้าบ้านน้องมนน้องมนก็จะมารด ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวน้องมนรดต้นไม้ก่อน สงสารต้นไม้ ไม่ได้รดน้ำนานแล้วนะคะ แต่มันก็ยังสวยอยู่นะคะ FC ฝนไม่ตก น้ำไม่ได้รด แต่มันสวยมากๆเลยนะคะ ต้นไทรนะคะ ปกติต้นไทรมันจะชอบน้ำมากๆเลยนะ ถ้าไม่รดน้ำมันก็จะใบร่วงนะคะ แต่นี่ใบมันไม่ร่วงนะคะ FC รู้สึกว่า มันยังงดงามดีอยู่ หรือว่าแม่ไทยบ้านมาช่วยรดให้นะคะ ถ้าแม่ไทยบ้านมาช่วยรดให้ก็กราบขอบพระคุณแม่ไทยบ้านนะคะ ที่ช่วยดูแลต้นไม้ ช่วยรดต้นไม้ให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยวน้องมนก็ จะขออาศัยน้ำบ้านพี่รอมนะคะ มารดต้นไทรสักหน่อยหนึ่งนะคะ สงสารต้นไม้นะคะ โอ้โหมะละกอแม่ดา มะละกอแม่ดาเต็มต้นเลย สุดยอดมากเลยแม่ดานี่ปลูกอะไรก็งามหมดนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นอะไรก็งามทุกอย่างเลยนะคะถ้าแม่ดาปลูกเนาะ คนมือเย็นนี่ปลูกอะไรก็งาม โอ้อันนี้คือต้น มะตูมซาอุนะคะมะตูมซาอุที่น้องมนเอามาปลูกไว้นะคะ พอตัดออกแล้วมันก็แตกยอดให้ได้กินอีกนะคะ FC เก็บยอดเล็กๆนี่มันไปกินนะคะกับลาบกับก้อยนี่คืออร่อยมากเลย ดินตรงนี้มันชุ่มน้ำตลอดนะคะ มันก็เลยทำให้ต้นไม้นี่งามไวเพราะดินมันชุ่มน้ำ ผักหลังบ้านนะคะแม่ไทยบ้าน งามหนองามว่านะคะงามจริงๆ นี่คือต้น ดอกไม้ที่น้องมนปลูกไว้นะคะ เป็นต้นดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะน้องมนก็มาปลูกมั่วๆนะคะมันก็แตกกิ่งออกงาม นี่คือต้นดอกแก้วนะคะน้องมนชอบดอกแก้วมากเพราะมันมีกลิ่นหอม อันนี้ต้นดอกปีบดอกอะไรเนาะ ดอกปีบหรือดอกอะไรเนี่ย ส่วนมะกอกก็เยอะนะคะ ใครอยากกินก็กินได้นะคะไม่ได้หวงนะคะกินได้เลยนะคะ แล้วน้องมนมาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าน้องมนจะหวงนะคะดกมากเลยค่ะ FC นี่นะคะ อยู่บ้านสวนของน้องมนก็มี5ต้นนะคะปลูกไว้5ต้นแล้วก็เป็นลูกดกเหมือนกันนะคะน้องมนเก็บกินทุกวันเลยนะคะออกลูกดกมาก ตรงนี้ก็ออกลูกดกมากนะคะต้นมันโตขึ้นนะคะ ต้นมัน สมบูรณ์มากเลยโตขึ้นโตขึ้นนะคะใหญ่ขึ้นมากเลย นะคะ ใครอยากกินก็เก็บกินได้นะคะไม่ได้หวงนะคะ นี่ ขออย่างเดียวนะคะช่วยรดน้ำนะคะช่วยดูแลช่วยรดน้ำก็พอนะคะ ออกลูกดกมาก เวลามันแก่ถ้าน้องมนมาเจอตอนที่มันแก่พอดียังไม่มีใครเก็บกินน้องมนก็จะเก็บไปกินนะคะ แล้วก็ห้ามมาดราม่าน้องมนด้วยว่าน้องมนมาเก็บมะกอกไปกินนะคะ เพราะว่าน้องมนเป็นคนปลูกเองน้องมนมีสิทธิ์ที่จะเก็บไปกินนะคะ เนี่ย ก็คือรอให้มันโตรอให้มันแก่ใครอยากกินก็เก็บไปกินเลยเก็บไปได้เลยนะคะไม่ได้เขียนป้ายไว้ว่า ห่วงห้ามนะห้ามเก็บกินนะก็คือไม่ได้ปักป้ายไว้นะคะ กินได้ แต่ถ้าน้องมนต์มาเจอแล้วมันแก่แล้วยังไม่มีใครเก็บน้องมนต์ก็จะเก็บไปกินเองนะคะ แล้วก็อย่ามาว่าน้องมนต์ด้วยนะคะ มีคราบงูด้วยนะคะ FC นี่นะคะ มีคราบงูด้วยนะคะ คราบงูตัวนี้เขามา เฝ้าต้นมะกอกให้น้องมนต์ นี่ก็ต้น ดอกปีบ มันดอกปีบหรือดอกอะไรอ่ะ น้องมนต์จำชื่อไม่ได้ดอกอะไรเนาะขาวๆค่ะ ขาวๆหอมๆ โอ้โหฝรั่งของน้องมนต์นะคะ แต่ถ้ามันออกลูกแล้วเนี่ยถ้าฉีดเพลี้ยรักษาดีๆเนี่ย ได้กินนะคะมาฝรั่งต้นนี้มัน อร่อยมากๆเลยน้องมนต์ได้ชิมแล้วก็คือมันเป็นฝรั่งจิมจูไร้เมล็ดนะคะ เป็นจิมจูไร้เมล็ดเนื้อกรอบหวานอร่อยนะคะ ถ้าแม่ไทยบ้านหรือแม่ดานะคะรักษาดีๆนะคะ เวลามันออกลูกแล้วก็ แม่ไทยบ้านแม่ดาก็เอาถุงมาห่อเอากระดาษมาห่อมันก็พอได้กินลูกอยู่นะคะ รักษาเอาไว้กินเพราะว่าน้องมนปลูกให้แล้วก็พากันรักษาดูแลเอาเองนะคะน้องมนไม่ได้ห่วงว่าห้ามกินนะคะ ส่วนมะเขือนี่ โอ้โหมะเขือ เดี๋ยวน้องมนต้องเก็บไปทำแกงอ่อมแล้วล่ะค่ะมะเขือเยอะมากเลย มะเขือต้นเดียวนะคะปลูก แล้วได้กินข้ามปีเลยนะคะ น้องมนปลูกได้น่าจะ2 ปีแล้วนะคะมะเขือต้นนี้มันยังมีชีวิต รอดอยู่นะคะแล้วก็ออกลูกดกด้วยนะคะมะเขือ ก็คือไม่มีใครเก็บไปกินนะคะ แล้วน้องมนก็ไม่ได้หวงด้วยนะคะไม่ได้หวงสักอย่างเลยแต่ว่าไม่มีใครมาเก็บไปกิน เดี๋ยวน้องมนเก็บเองนะคะ เดี๋ยวน้องมนเก็บไปทำแกงอ่อมไก่นะคะวันนี้แกงอ่อมไก่ใส่มะเขือนะคะ ส่วนครกไม้นี้น้องมนก็จะเอาไปไว้ตำนะคะ เอาไว้ตำเปลือกไข่นะคะโรยต้นมะละกอนะคะเพราะว่า วิธีที่เขาทำก็คือใช้เปลือกไข่เอามาตำแล้วก็เอาไปโรย รอบๆโคนมะละกอแล้วมันได้ผลนะคะเดี๋ยวน้องมนจะเอาครกใบนี้แหละไปใช้นะคะ นี่ได้แกงอ่อมไก่หม้อหนึ่งแล้วนะคะ FC อันนี้มาดูนะคะ อันนี้คือต้นพริกนะคะ ต้นพริกที่น้องมนเอา พริกแห้งนะคะ มาหว่านทิ้งไว้นะคะ FC ดูนะคะ เอาไปตำแจ่วเอาไปทำแกงอ่อมใส่พริกโดดก็ได้นะคะ มะละกอ มะละกอเพิ่งจะออกดอกนะคะ FC คือมะละกอต้นนี้นะคะ น้องมนเอามาจากหน้าบ้านของพี่รอมนะคะ ซึ่งมัน ล้มลุกคลุกคลานอยู่หน้าบ้านของพี่รอม น้องมนก็เลยย้ายมันมาปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ก็มันออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าน้องมนก็ยังไม่ทราบ แต่ของแม่ดาออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ ก็คือปลูกพร้อมกันนะคะ ปลูกพร้อมกัน ของน้องมนเพิ่งจะออกดอก ก็ถ้าพี่รอมกลับมาก็ฝากพี่รอมดูแลด้วยนะคะมะละกอต้นนี้นะคะ ให้พี่รอมดูแลแล้วก็เก็บไปกิน ก็ เก็บได้เต็มแล้วนะคะ เต็มครกเลยนะคะ แกงอ่อมไก่หม้อใหญ่มื้อแลงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ โดยการติดตามชมคลิปจนจบนะคะ FC กราบขอบพระคุณ FC ทั่วโลกที่เมตตาขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ